สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า อ่ะแม่ใหญ่มาเร็วๆๆ แม่ใหญ่โทรหาเฝ้ามาเร็วๆตะก้อง นี่จ้านี่จ้านี่จ้า ป้า โอ้ยเสียงสั้น นี่แม่นหมดเลยแม่ใหญ่บอก บ่องเก่าเด้อแต่บ่องที่แม่น้องเจ้านายมาเอานี่ โอ้ ป้าดไอ พี่กับแม่น ได้ไหมใหญ่ป้า โอ้ โอ้ยพี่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 อือหือ โอ้ยเป็นทางเลย ปาดสิปาดจากไหนดีซอยกันปาดด้วยจ้ะนี่ เฮ้ยนะ อือหือ อ้อมต้นเลยบ่ไม่ใหญ่ ปาด ปาดอีกแล้ว อือหือ
หุ่นหุ่นหุ่น
โอ้ ขออ้างก่อนเด้อจ้ะนี่พุ่นนะ ปาด โอ้ สดสดโอ้ตายมาเบิ่งแม่ นี่บ่ได้ปาดธรรมดาเด้อจ้ะนี่พุ่นนะ โอ้ย เทื่อแรกที่เห็นแบบนี้เด้อจ้ะนี่
พี่พี่สามพี่มาพี่
นี่ ปาด ปาดปาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อจ้ะนี่ พุ่นนะ ปาด โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าปาดอย่างเดียวเลยจ้ะนี่พี่
มาพี่
ปาดสิอ้อมต้นเลยได้นี่ อ๋อ นี่จ้ะนี่จ้ะยังบ่อ้อมเดี๋ยวให้เบิ่งอ้อมๆเลยจ้ะนี่ มาเบิ่งกันว่าแม่น้องเจ้านายจะได้เอาอย่างมาใส่เอา คุณเนาะ ปาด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  ปาดจังไดดีไม่ใหญ่ นี่ อืม มันมือเลยจ้ะบัดนี้ ยังอีกอยู่ พี่ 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 ปาดแต่เบิ่งยัง เมื่อยเลยเด้อจ้ะนี่คุณนะ หลายบ่คักเลยนี่
อันเอาแล้ว
เมื่อกี้นี่ตื่นเต้นกันพอแล้วเนาะจ้ะบัดนี้ แล้วเราสิเว่าถึงเรื่องตะกร้ามันสิพอใส่แน่ <laughs> นี่ตะกร้าเบิ่งเฮ็ดจ้ะป้าดมามา เราต้องว่าหลายเจ็บคอเอาเลยจ้ะโอ้ อันนี้เพิ่นบานเลยเพิ่นบอกเป็นตะมุตะมิเลยเอาเลยเนาะจ้ะมึงดอก เหลือสิจงไว้เป็นหย่อมๆเอาเด้อจ้ะนี่ หักเอาแบบนี้เลย เห็ดผึ้งตับเต่าได้เก็บอีกแล้วเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอให้คลิปนี้ยังอยู่ดีเด้อจ้ะถ้าแม่น้องเจ้านายลงไปละสาธุอย่าเป็นคือรอบที่แล้วเด้อจ้าเผื่อแม่น้องเจ้านายสิได้แก้ได้จักห้องจักไห้เด้อจ้ะ รอบนี้ขอให้อย่าเป็นคือรอบที่แล้ว ดอกเพิ่นปาด สิได้ขอกระสอบไม่ใหญ่มาใส่ด่วนๆเลยจ้ะนี่ นี่ดอกเพิ่นไป สองดอกนี้จงไว้เนาะน้องไก่เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเอามือใหม่เนาะจ้ะนี่ดอกเพิ่น โอ้ยขนาดเลย เก็บแบบ จักสิเริ่มจากตรงไหนดีเลย พ่อแม่พี่น้องเห็นไตเติ้ลแล้วบ่ ยอดบักคัก ดอกมันอ้าว ไปกันยังมึง ยังตามมาย่องย่องเด้อ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนพี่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  โอ้ย อึ๊บอืม ดอกเพิ่น โอ้ดอกนี้ ดอกนี้สงสัยดึงหญ้าขึ้นขึ้นมาดอกนี้ เอาดิจ้ะ ดอกเพิ่นยังใหญ่ได้อีกแต่เพิ่นก็สิบานเลยเด้แต่ว่า หรือว่าเพิ่นเป็นจังซี่เบิ่งดอกเพิ่น หาดอก สิเต็มตะกร้าเลยจ้ะ ไหนไหนย่องย่องเอา ย่องย่องเอาได้จ้ะมาพี่มาพี่ จ้า แม่น้องเจ้านายตื่นเต้นขนาดผู้แม่ใหญ่เห็นก่อนคือสิตื่นเต้นแฮงบักคะเพราะว่าแม่น้องเจ้านายด่วนมาจากอ่าวลึกเลยจ้ะ ผู้เพื่อนเห็นก่อนยังถามเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนหน้าตาเป็นจังไดตอนเห็นทีแรกรอบนี้เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนโทรบอกนี่จ้ะ เก็บเพื่อน ตัดขาเพื่อนเลย เก็บแบบชิวๆมือนี้ อุ้ยดอกน้อยเพิ่นหลายเด้อว่าบ่ได้เด้อนี่ดอกน้อยเพิ่นยังออกอยู่เดี๋ยวเราสิจงไว้มาเอามือใหม่จ้ะ ตัดเพิ่นไว้ ปึ๊บ นี่ พ่อแม่พี่น้องบอกให้ถอนขึ้นมาแล้วก็ตัดอ่ะแม่น้องเจ้านายก็สิ เฮ็ดแบบทุกทุกคนบอกด้วยจ้ะ ไอ้ตรงไหนอีกเนาะ อ้อมเลาะๆนี่ก่อนเนาะ เบิ่งแม่โอ้ ถ้าเพิ่นออกเป็นพื้นเป็นแผ่นเดี๋ยววะ แม่น้องเจ้านายสิลำเพลงใดใส่ แม่น้องเจ้านายลืมเมื่อกี้นี่น่าสิยกมือสาธุเอาคักๆก่อน คือสิหลายปานนั้น พี่จ๋าพี่จ๋า ดอก ชึบ ก็สิตัดเอาเลย ใส่ตะกร้าจ้า ดอกนี้ อืมน้องน้อยเพิ่นยังมีอยู่เด้อนี่ ขอไป น้องน้อยเพิ่นตัดขาเพิ่นออกให้แม่น้องเจ้านายเก็บอีกเด้อ นี่เอาเสื้อเพิ่นไว้พร้อม ปกไว้นี่จ้ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้า ล่าสุด แม่น้องเจ้านายสิได้ซื้อตะกร้าสิได้เอาตะกร้าผ้ามาใส่ละเทื่อน่ะ ไป ล่าสุดก็คือหลายคือเก่านี่ โอ้ย เฮ็ดจังใดดี พ่อแม่พี่น้องคือสิตื่นเต้นอยากยื่นมือเข้ามาเก็บซอยเลยเด้น่ะเนาะ <laughs> แม่น้องเจ้านายฮู้ทันดิหั่นเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาเลาะไปแคมๆก่อนเด้อจ้ะตัว เป็นจุดเด่นค่ะสิอยู่ตรงกลาง เอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องลุ้น <laughs> ตั้งแต่เห็นมานี่โบรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนเป็นน้องเจ้านายนะแม่น้องเจ้านายยิ้มบ่ฮุบเลย เพื่อนทำงานแล้วจ้ะปู่น้องเจ้านาย กับแม่ใหญ่ ปุ๊กปุ๊กอยู่ แม่ใหญ่ก็คือแม่อุ้ย <laughs> พ่อน้องเจ้านายเรียกแม่ใหญ่แต่ถ้าเป็นทางแม่น้องเจ้านายสิเรียกแม่อุ้ยเด้อจ้ะ ลูกพาลูกเพื่อนห้องแม่ใหญ่แม่ใหญ่ นี่ สุดยอดเลยอ่ะ พ่อแม่พี่น้องว่าจังไดให้จักคำดีขอสามคำเน้นๆด้วยจ้ะคลิปนี้เอาสามคำเน้นๆเลย แบบจังไดดีแม่น้องเจ้านายคิดบ่ถูกเลยสามคำเน้นๆนี่กะ มันกันนะ มันมาเรื่อยๆโอ้ย ปาด แทบจะเป็นคันล่มได้เหรอ <laughs> เป็นได้บ่ อืม อืมใส่ตรงไหนดีเนาะจ้า อืม ใส่ตรงไหนดีจ้า ชิวๆเราทำไปแบบชิวๆตะกร้ายับมาใส่จ้ะจ้ะ ฮ้อนเลย เห็นเห็ดละฮ้อนเลยฮ้อนขึ้นมาเลยทันที มันมีดอกน้อยอยู่ ปึ๊บปือ ตึ๊บตือ เป็นคนอารมณ์ดีขึ้นมาเลยจ้า เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่น้องเจ้านายก็หาย คลิปมืดมือ ก็เลยได้เฮ็ดหน่อไม้ดองแม่น้องเจ้านายไม่ได้เปิดขายด้วยจ้ะหน่อไม้ดอง น้องเจ้านายเฮ็ดไว้กินเองรอให้เพิ่นหลายๆก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านาย สิ หน่าสิมีด้วยจ้ะ หน่าสิมีใส่ขวด ชั่งโลขายด้วยจ้ะ แต่รอก่อน เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได ดอกนี้ดอกนี้ เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดป่าเลย นี่น้องเจ้านายปาดทีเดียว เฮ้ย เสียงจิ้งจกตุ๊กแกลองดูดู จุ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 อยู่เพิ่นดอกน้อยเชื่อน้อยเพิ่นเต็มเลย จงไว้จงไว้ นี่ ไดเป็นได ตัดจังไดบาดนี่ ตัดจังไดบาดนี่ ใส่ตะกร้าตัดกัน คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแบบ อืมถอนสะใจไปเลย เต่งเพิ่นละบัดนี้ เอาถอนขึ้นมานี่เลย ตะกร้านี่เต็มแล้วจ้าบัดนี้ ตะกร้าน้อยโพด ตะกร้าน้อยโพดนี่ได้หลายขนาดเลยเก็บเรื่อยๆชิวๆไปเลยจ้า เพิ่นมีดอกน้อยด้วยจ้ะแม่น้องเจ้านายตัดเพิ่นเอาไว้ เพิ่นมีกาขายดอกน้อย เอาตะกร้าเฮาอยู่ไส เราต้องย่างระวังระวังเพิ่นมีดอกน้อยๆดอกน้อยเพิ่นมีตรงนี้จ้ะนี่ เอ้า โอ้ยสิได้หากระสอบอีหลีแล้วจะมาใส่นี่ เต็มแล้วรถบรรทุกเฮาคันน้อยโพด เอาถือไว้ก่อนจ้ะดอกนี้ นี่ก็ ปึ๊บ นี่ ป๊าด เฮาสิให้พ่อแม่พี่น้องไปรุ่น อี พี สองด้วยจ้ะ อี พี นี้เต็มตะกร้าแล้วนี่โอ้ย อย่าล่นนะล่ะ นี่ อี พี นี้เต็มตะกร้าแล้วต้องไปติดตาม อี พี สองแบบป่าใหญ่ๆข้างหลังแวบๆแวบๆอยู่ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายจะไปหากระสอบมาใส่ก่อนนะจ๊ะบัดนี้ นี่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะก่อนอื่นแม่น้องเจ้านายมีแฟนเพจแล้วเด้อจ้ะให้พ่อแม่พี่น้องไปกดติดตามให้แม่น้องเจ้านายเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า ถ้าถึงหมื่นซับแม่น้องเจ้านายสิพาน้องเจ้านายไปเที่ยวทะเลเด้อจ้ะกดให้มันถึงไวๆเด้ออยากไปเที่ยวทะเลทะเลที่ไม่ใช่ทะเลหาปูเด้อจ้ะอยากไปทะเลจริงๆ แต่อยากให้ฮอดหมื่นซับเพราะว่าเราสิไปฉลองกันอยู่หั่น สิไป ปึ้มปั้มปึ้มปั้มกันอยู่หั่นเลยเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า อี พี สองเด้อจ้า